Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sammā arahaṃ. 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 Sammā arahaṃ.
Sammā arahaṃ, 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 sammā arahaṃ. บทแผ่เมตตาให้แก่ตนเอง Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข Ahaṃ niddukkho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ Ahaṃ avero homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร Ahaṃ abyāpajjho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง Ahaṃ anīgho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ Sukhī attānaṃ pariharāmi. จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu. จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ ข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญนี้แด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ในอายตนะนิพพาน ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ขอน้อมถวายบุญนี้แด่องค์พระสัมมา พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และในอนาคต ขอน้อมถวายแด่ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพ พรหม เทวดา ผู้มีพระคุณ ที่คอยปกปักคุ้มครอง ช่วยเหลือเกื้อกูลข้าพระพุทธเจ้า และกัลยาณมิตรที่มีบุญสัมพันธ์กันในทุกภพทุกชาติ ที่ได้มาช่วยเหลือเกื้อกูล ให้ประโยชน์ต่อกัน ขอให้ทุกคนมีแสงสว่างทั้งในทางโลก ทางธรรม ขอให้มีโชคลาภ มีสมบัติใหญ่ไหลมา ใช้ในการสร้างบุญสร้างบารมีให้สำเร็จลุล่วงในทุกอย่างได้เป็นอย่างอัศจรรย์ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ